เป็นโค้ชเตี้ยก็ดี
อิชิอิครับ
หนูอยากให้โค้ชอ้นมาค่ะ
ก็สะสมพบประเสริฐก็ได้
อิชิอิก็ได้นะพี่
โค้ชเตี้ยค่ะ
อยากได้อิชิอิครับ
อยากได้โค้ชมาริโอคนเดิมครับ
อ๋อโค้ชเตี้ยครับ
อยากได้อิชิอิตอนนี้ครับ
ตะวันสีปานกลับมา
อิชิอิค่ะ
อากิระนิชิโนะก็ได้
ได้อิชิอิค่ะพี่
น่าจะโค้ชเตี้ยนะครับ
จะเป็นอิชิอิครับ
โค้ชเบ้แล้วกันครับ
อิชิอิครับ
นิชิโนะครับ
อิชิอิครับ
อยากให้อิชิอิได้คุมครับ
อิชิ
อิชิอิครับ
โค้ชเตี้ยครับ
สะสมพบประเสริฐ
อิชิอิค่ะ
ใครก็ได้ครับผมเพราะว่าตอนนี้มันยังไงนักเตะมันก็ไม่ค่อยลงตัวฮะต่อให้โค้ชระดับชาติก็ช่วยไม่ได้ครับผม
โค้ชเตี้ย
ถ้าตอนนี้ก็อยากได้อิชิอิครับ
อิชิอิครับอิชิอิ
โค้ชเตี้ยครับผม
โค้ชอิชิอิค่ะ
อิชิอิ
อิชิอินะครับ
โอเล่กุน่าโซชาแล้วกันครับ
ก็อยากได้โค้ชเตี้ยค่ะ
โค้ชเตี้ยครับผม โค้ชเตี้ย
ครับอยากได้ซิโก้เกียรติศักดิ์ครับผม
ผมอยากได้โค้ชเตี้ยนะ
ขอเป็นโค้ชเตี้ยค่ะ
ผมอยากให้อิชิอินะ
มาซาดาดะอิชิ
โค้ชแบนค่ะ
อิชิอิครับ
ดานโยเซก้าครับ
ขอเอาโค้ชโชคครับ
อิชิอิค่ะ
โค้ชเตี้ยค่ะ
ผมว่าชอบโค้ชเตี้ยครับ
อิชิอิครับ
โค้ชเตี้ยค่ะ
อิชิอิก็ได้ครับพี่
โค้ชเตี้ย
ขอเป็นโค้ชเตี้ยแล้วกันครับ
เอาใครก็ได้ครับ
โค้ชเตี้ยกัน
อยากได้มาริโอเหมือนเดิมครับ
อิชิครับ
อิชิอิ
ธงชัยสุโกกีครับ
โค้ชเตี้ยครับผม
เป็นโอ้รังสรรค์ก็ได้
โค้ชเตี้ยครับสะสมพบประเสริฐ
โค้ชสะสมครับ
อยากได้โค้ชเตี้ยค่ะ อิชิอิค่ะ
อิชิอิฮะ
อิชิอิครับ
ก็ทรงนี้ก็อิชิอิว่างงานแล้วน่าจะอิชิอิครับ
มิเคลอาเทะ
พี่แบนแล้วกันครับ
อยากได้จานเตี้ยครับ
โค้ชเตี้ยครับ
อิชิอิค่ะ
อยากได้อิชิอิครับ
โค้ชอ้นค่ะโค้ชอ้นรังสรรค์
อิชิอิครับ
เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อิชิอิครับ
โค้ชเตี้ย
อิชิอิแล้วกันค่ะ
จริงๆ อยากได้อิชิอิเหมือนกัน
อิชิอิครับผม
โค้ชเตี้ยค่ะ
ตอนนี้ขอเป็นโค้ชเตี้ยแล้วกันครับ
เอาโค้ชเตี้ยครับสะสมครับ
บอพี่วังดีกว่า
อยากได้ซิโก้
เอริกเทนฮากแล้วกัน
โค้ชเตี้ยครับสะสมพบประเสริฐ
อิชิอิครับ
ครับผมขออิชิอิแล้วกันครับ
เป๊ปกวาร์ดิโอล่า
สะสมพบประเสริฐครับ
ใครก็ได้ที่แบบทำให้เมืองทองโอเคขึ้นชนะบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อิชิอิแล้วกันนะครับ
อิชิอิครับ
โค้ชเตี้ยก็ได้ครับ
อิชิอิก็ได้